สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการซื้อหวยออนไลน์นะครับ แล้วก็อันนี้ผมได้ทำการซื้อหวยจากเว็บที่มีชื่อว่าโชคดีลอตเตอรี่ .com นะครับ ซื้อไป2ใบเมื่อวันที่6นะครับ วันนี้วันที่10 ก็4วันมาแล้ว แล้วพอเอิญวันนี้มันมีปัญหานะครับว่า ทางกองสลากพลัสนะครับ เขาจับได้ว่า เว็บนี้นะครับ เอาหวย เป็นหวยของเว็บกองสลากพลัสนะครับ มาเวียนขายในระบบของเว็บนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้นะครับ ผมจะให้ดูว่าประวัติที่ผมซื้อเนี่ยเคยซื้อกับเว็บเนี้ย เคยซื้ออยู่2งวดนะครับ งวดของ2พฤษภา งวดนี้แล้วผมก็ซื้อไป2ใบนะครับ แล้วก็มางวดล่าสุด2ใบนะครับ นี่ผมซื้อ2ใบ ก็แล้วพอมาวันนี้นะครับ มันดันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ไหนเอ่ยนี่นะครับ CEO Not ของกองสลากพลัสนะครับ นี่นะครับ ดูโพสต์นี้นะครับ ขายหวยแม้แต่ภาพหวยก็ไม่มีให้ดู ตอนแรกผมก็เลื่อนเฟซแล้วก็มาเจอ ผมก็วิชิบหายละ เว็บที่กูซื้อนี่หว่า โชคดีลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็มาไล่ย้อนดูนะครับ <coughs> CEO Not นะครับ ได้ไปทำการฟ้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูอันไหนวะ นี่นะครับ เอาผิดเพจลอตเตอรี่ขายหวยทิพย์นะครับ ในรูปถ้าขยายเนี่ย เห็นไหมครับ ชิบหายละ กูเพิ่งซื้อไป โชคดีลอตเตอรี่ชัดๆเลย <coughs> แล้วก็ไปที่ อันนี้ไปแล้วเมื่อกี้ นี่นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของโชคดีลอตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เริ่มมีการนี่นะครับ นี่ หมายสำนักงานตำรวจนะครับ รายงานประจำวัน อันนี้คือบันทึกประจำวันของกองสลากพลัสนะครับ ที่เขาไปร้องเรียนนะครับ ว่าเนี่ยมันมีหวย เลขที่ 338330 นะครับ ใบจริงเนี่ยมีอยู่ในกองสลากพลัสนะครับ แต่เว็บ โชคดีเนี่ยดันมี เลข หวยใบนี้นะครับ มีเหมือนกันเลย 338330 นะครับ ซึ่งใบจริง ที่กองสลากพลัสเนี่ยเขามี แต่ที่ โชคดีเนี่ยยังไม่มีการอัปเดตนะครับ ว่าไอ้ที่เขาไปฟ้องเนี่ยมันยังไงนะครับ มีใบมา ยืนยันหรือเปล่าครับ ว่ามีใบจริงอย่างนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ มีบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะให้ดูอีก เว็บหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับโชคดีเลยครับ ทุกคนจำ ฟอนต์ ตัวหนังสือของเว็บนี้ให้ดีนะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหม ฟอนต์มันจะออกแบบแนวไทยๆนะครับ สวยๆ แล้วดูเว็บนี้นะครับ ดูฟอนต์นะครับ ระบบปิดนี่นะครับ ดูให้ดูแค่ฟอนต์นะครับ เหมือนกันไหม รูปทรงลักษณะเว็บเหมือนกันไหม ดูนะครับ นี่ ดูแล้วจำไว้นะครับ มาดูของ โชคดีนะครับ มันใช่เลยไหมเนี่ย มันเหมือนกับ ทำสองเว็บ น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันมั้งครับ อันนี้ผมแค่สงสัยนะ ดูนะครับ ดูอีกที นี่นะครับ อันนี้ของ โชคดีนะครับ มาดูของอันนี้นะครับ ชื่อเว็บว่า6ล้านนะครับ เนี่ยเหมือนกันไหม แต่เว็บนี้ปิดชั่วคราวแล้วนะครับ ตอนแรกที่ผมซื้อเนี่ยในไลน์ของผมเนี่ย มันมีรูปใบสลากขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ตอนนี้มันไม่มีรูปใบ สลากขึ้นแล้วนะครับ หายไปแล้ว เหลือแต่ตัวเลขนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มกังวลแล้วว่าผมเนี่ยซื้อเป็นหวยทิพย์หรือเปล่าวะเนี่ย เริ่มกังวลแล้วนะครับ
เอาไปจัดเก็บไว้
อันนี้
ในคลัง
<coughs> ฝั่งของโชคดีเขาออกมาไลฟ์สด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาคุยเรื่องอะไรบ้าง ถ้าใครว่างก็ลองเข้าไปตามดูนะครับ ว่าเขาคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับ แต่คือตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับ กับเรื่องที่ <coughs> เกิดขึ้นมานะตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องที่ ทาง CEO Not เนี่ยเขาได้ไปตาม เขาได้ไปลงบันทึกประจำวันแล้วนะครับ ว่าไอ้เว็บของโชคดีเนี่ยเอาหวยมาเวียนขายนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ เพิ่งซื้อไป2ใบ <coughs> นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งอัปเดตเมื่อ4ชั่วโมงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความสลากเงาอีกเว็บ ไม่รู้คิดอะไรกัน คนมีชื่อเสียงทั้งนั้น มันคุ้มไหมนั่น ผมจะให้ดูนะครับว่าใครเป็นเจ้าของ เว็บ6ล้าน เอ้ย ไม่ใช่ 6ล้านนะ พูดผิด เว็บโชคดีลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือ นี่นะครับ ผู้บริหารบริษัทโชคดีลอตเตอรี่เขา ว่าไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือคุณแอนนาทีวีพูนะครับ ผู้บริหารนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นประธานบริษัท ชื่อคุณตะบอยสเกลนะครับ ก็ นี่นะครับ อันนี้คือเจ้าของ น่าจะเป็นเจ้าของนะครับ คุณ บอยสกอตนะครับ เอ้ย บอยสเกลนะครับ ก็เห็นตอนนี้มีปัญหาที่ว่าเนี่ยสลากมีใบจริงไหมครับ ทำไมไม่มีรูปลอตเตอรี่นะครับ ก็มีคนบอกว่าระบบกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หายหมดเลยนะครับ ตอนนี้รูปหายหมดเลย แล้วก็คนนี้เขาบอกว่าหลังจากที่ผมขอเงินคืนและระบบยกเลิกการสั่งซื้อ แต่ทำไมลอตเตอรี่ไม่กลับไปขายในระบบนะครับ ก็พอยกเลิกไปแล้วแทนที่จะกลับไปขายแต่หายไปเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ปัญหาคือเว็บไม่มีรูปสลากแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตรูปซ้ายกับรูปขวานะครับ รูปซ้ายเนี่ยคือของกองสลากพลัสนะครับ แล้วก็รูปขวานะครับ เป็นของโชคดีลอตเตอรี่นะครับ สังเกตเลขนะครับ 099653 อันนี้ก็ 099653 เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมจะให้ทุกคนลองจับตาดูให้ดีนะครับ เห็นโลโก้ไหมครับ ของโชคดีลอตเตอรี่นะครับ ผมจะให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะมันเหมือน อันนี้ผมไม่ได้กล่าวโจมตีนะครับ แต่แค่ให้สังเกตนะครับ มันเหมือนถูกลบเลยเห็นไหม ดูนะครับ ผมขยายสุดละ มันเหมือนโดนลบเลยใช่ไหมครับ แล้วกลับมาดูของกองสลากพลัสนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เขาเอาโลโก้ปั๊มไปเลยนะครับ ไม่มีการลบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลายเส้นลายการ์ตูนของตัวสลากนะครับ แต่พอเรามาดูอีกทีนะครับของ <coughs> โชคดีลอตเตอรี่นะครับ เหมือนกับเป็นการโดนป้ายลบไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตนะครับ ให้ดูกันวงกว้างนะครับ เห็นไหมครับที่ผมวง ซ้ายมือปั๊มตาโลโก้ของกองสลากพลัสนะครับ แต่ขวามือเนี่ยเป็นสีขาวโพลนเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าใครซื้อหวยบ่อยๆนะครับ จะสังเกตได้นะครับ หวยจะ ใบสลากเนี่ยจะไม่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ จะเป็นลายเส้นต่างๆนะครับ เป็นรูปการ์ตูนของแต่ละงวดจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้แค่กองสลากเขาปั๊ม เอารูปโลโก้วางลงไปนะครับ แต่ด้านหลังเขาไม่ได้ลบนะครับ แต่กลายเป็นว่าของ โชคดีเนี่ย เห็นไหมครับ เหมือนกับเป็นการ ใช้สีขาวนะครับ ป้ายลบออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ที่อยากให้ทางโชคดีลอตเตอรี่นะครับ ออกมา ตอบโต้หน่อยนะครับ ว่าสิ่งที่เขากำลังสงสัยกันอยู่เนี่ยว่า คุณเอาหวยของเว็บอื่นมาเวียนขายเนี่ย มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ซื้อ หวยของโชคดีนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำว่าให้หยุดซื้อไปก่อนนะครับ ถ้างวดหน้ามีก็อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อนะครับ รอให้ข่าวมันกระจ่างก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมตอนนี้รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซื้อไป2ใบนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมีรูปใบสลากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เหลือแต่ตัวเลขนะครับ ก็ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย <laughs> ใครที่คิดจะซื้อแบบนี้หยุดก่อนนะครับ